ครับวันนี้เราจะพามาชมนกในค่ายของเราครับวันนี้ มากจะเป็นนกใหม่ครับ นี่ครับ นกใหม่ๆครับผม นี่ครับเราก็อยู่ข้างหลังอีก นี่ครับนก นี่ครับนกในค่ายของเราครับนี่จะเป็นสองกุ๊ก แจมหนึ่งกุ๊กบ้างครับผม เสียงชัดครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สองกุ๊ก แจมหนึ่งกุ๊กครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เจ้าจิ๋วครับตัวเล็กครับผม นี่คือนกฝึกผมครับนะครับเจ้าเด็กใหม่ครับผม เมื่อวานก็จัดนกฮูกไปตัวหนึ่งครับเมื่อวานนี้ ดูนะครับ นี่ครับผม นี่ก็คือเจ้า เจมครับนี่ครับ นี่ครับ เอาเอาลูก นี่ครับ นี่มาครับแล้วก็อยู่นู่นอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนั้นก็ หนึ่งกุ๊กครับเสียงดีครับเสียงชัดครับ ตัวนี้เอามา เก็บไว้ซ่อนๆครับเสียงดีครับตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ก็จะนั่นครับยังดิ้นดิ้นอยู่ครับผมธรรมดาครับนกป่ามันต้องสายดิ้นครับ แต่ก็ขันเหมือนเดิมครับผม ฝากติดตามค่ายเล็กๆด้วยนะครับผม ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้กับ ค่ายเล็กๆนะครับ นี่ครับ มีนกอยู่ประมาณ แปดเก้า ตัวครับผมนี่คือกรงรวมเรา เพิ่งเอานกออกหมดครับกรงรวมนี้นกขึ้นกรงไว้หมดแล้วครับ นี่ นี่ครับดูลายป่าครับนี่ นี่ครับลายป่าครับผม ตัวนี้ก็ ผมถอนปีกถอนหางออกครับให้มันเชื่องเร็วๆครับ นี่ครับดูครับนี่ดิ้นหน่อยครับ นี่ครับตัวนี้ทีเด็ดครับลายสวยครับ ทรงมันได้ครับตัวนี้ เสียงชัดครับผมคูยาวๆเลยครับตัวนี้ ใส่คอเม็ดเล็กๆครับผมหางยาวๆครับ ฝากติดตามด้วยครับ